คุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีน้องสุนันทาด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับสวัสดีน้องโอเอนะครับขอบคุณนะครับ โอเค วันนี้มาประกาศผลครับวันนี้มาประกาศผลชุดหล่อครับจริงๆชุดนี้สั่งมาแล้วบอสจะเอามาดิวเพลงทีมคุณอินนี่แล้วทีนี้บอส สั่งที่อยู่ผิดหมายถึงว่าส่งที่อยู่ผิดให้มาส่งที่บ้านที่กระบี่ทีนี้บอสช่วงจังหวะดิวเพลงบอสอยู่ กรุงเทพก็เลยไม่ได้ใส่ดิวก็เลยมาใส่ประกาศผลนะครับวันนี้ก็เลยอด คือพอรู้ว่าทีมไหน ร้อนไหมบอสอยู่ห้องแอร์บอสเปิดแอร์ครับร้อนนะครับข้างนอกร้อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณหน่องด้วยนะครับ คุณนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับอย่างที่ทราบนะครับวันนี้เราจะมาประกาศผลนะครับรอบแรกคู่ที่3นะครับว่าผล performance นะครับต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับที่เราได้ ร่วมดีลไปนะครับที่ เพื่อนๆโหวตกันเข้ามานะครับเพื่อนๆแต่ละคน ให้ความคิดเห็นยังไงชอบทีมไหนนะครับเราจะได้รู้กันนะครับว่าวันนี้นะครับส่วนมากแล้วทีมไหนจริงๆความคิดก็เป็นหลากหลายแล้วก็บอสจะยอมรับการตัดสินใจของทุกคนนะ สวัสดีครับบอสจะ เรียกว่านะ ถือว่าความคิดของทุกคนก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะเลือกทุกคนก็อาจจะมีมุมมองการให้คะแนนนะครับอาจจะคิดต่างจากบอสก็ได้หรือว่าคิดต่างจากคนอื่นก็เป็นสิทธิ์ของเราเพราะว่าเราอาจจะไปมองจุดจุดหนึ่งถูกไหมเราไม่ได้ มองทุกจุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนะครับทุก การผลโหวตทุกคะแนนเสียงถือว่าเป็นคะแนนที่มาจากพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นบอสจะไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่าโอ้ยนี่ตาต่ำจังเลยทำไมดูไม่ออกอีกว่าทีมไหนเก่งกว่าอะไรมันเพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของพวกเราแล้วเพราะทุกคนมันมองต่างมุมทุกคนอาจจะบอกชอบคนนี้นะ อาจจะเด่นอยู่คนนึงแต่ว่าก็พาทั้งทีมรอดหรือว่า หลายคนอาจจะมีมุมมองว่าทีมนี้อาจจะไม่ดีมากแต่ว่าชอบ costume สวยอะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้เคารพการ โหวตของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพอเพื่อนโหวตต่างกับเราอุ้ยทำไมนะทำไมมองกันไม่ออกว่าเป็นอย่างนี้ว่าทีมนี้ดีกว่าทำไมไปโหวตให้คนนู้นซึ่งเขาทุกคนก็มีความคิดคนของตัวเองทุกคนก็ใส่ข้อ คอมเมนต์มานะครับว่าสาเหตุที่โหวตทีมนี้ให้เพราะอะไรซึ่งทุกคนก็ มองแต่ละจุดต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นบอสถือว่า ทุกคนก็มีสิทธิ์เป็นคะแนนเสียง1คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ก็ควรจะภูมิใจว่านี่เป็นรางวัลมหาชนจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า จับสลากได้นะครับเราเก่งจริงๆแต่ส่วนมากนะที่คอมเมนต์บอกว่าที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีใครเด่นเท่ากับทีม mentor หน่อยนะครับหมายถึงว่ามีคนพูดตลอดเลยขนาดพูดกับบอสนะบอกคนพูดบอกว่าเล่นมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีทีมไหนที่องค์ประกอบแล้วทุกอย่างดีเท่ากับ mentor หน่อยนะครับอันนี้หลายคนมากพูดมาเป็นเกือบ20 คนนะครับ หมายถึงว่าไม่มีใครที่ว่าเด่นจริงๆหมายถึงว่าเล่นแล้ว มันโดนจริงๆมันชัดจริงๆนะครับไม่ว่าจะหลายคนนะครับไม่ว่าน้องอ้อยก็บอกน้องนุชอะไรหลายคนนะครับ บอสขอเอ่ยชื่อตรงนี้นะที่บอกว่าที่ตั้งแต่มาถึงวันนี้ ยังไม่มีทีมไหนที่ว่า เล่นแล้วมันได้ใจเขาเท่ากับ mentor หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นบอสฝากนิดนึงนะทีมที่กำลังจะมาอะไรนี้นะ อยากให้ดูนะครับทีมลำยองนะครับเป็นตัวอย่างว่า ออกมาแล้วว้าวเป็นยังไงทำยังไงเพราะว่าพอลำยองมาพอทีมต่อไปคนก็คาดหวังว่าทีมนี้มันต้องได้เรียนรู้จากทีมลำยองต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอออกมาแล้วยัง drop อยู่ยังไม่โอเคอะไรเนี้ยทีมก็เลยอาจจะว่า โอเคนะบอสแต่ว่ายังไม่เท่ากับลำยองยังไม่ดีเท่ากับน้องน้องอะไรประมาณนี้ซึ่งบอสก็ถือโอกาสนำความคิดเห็นของเพื่อนๆมาพูดตรงนี้นะไม่ใช่ว่าจะเข้าข้าง mentor หน่อยนะครับแต่ว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับเราต้องยอมรับเพราะฉะนั้นอยากให้ดูผลงานของเขาเป็นตัวอย่างแล้วเราเอามาปรับปรุงเอามาสวัสดีคุณชมพูนุชนะเอามาทำให้เป็นแบบเขาบ้างนะครับว่าทำแล้วมันว้าวทำแล้วมันโดนใจเพื่อนโดนใจบ้านเนี่ยเป็นยังไงนะครับประมาณนั้นนะครับโอเค mentor อินนี่มาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวบอสไปดูนิดนึง โอเคมาแล้ว บอสส่งคำเชิญไปแล้วนะ คุณอินนี่กดรับด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่กลิ่นสวัสดีครับนึกว่าแม่กลิ่นจะมานุ่งสบาย รอแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีครับแม่กลิ่นเราขายหัวอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยวันนี้ ขายหัวอยู่นะเป็นนี่นะครับ
สวัสดีค่ะบอส
ก็
สวัสดีค่ะ
น่ารักที่สุดโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้อยู่ในตลาด
สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆวันวาเลนไทน์หน่อยครับทักทาย FC ทักทายเพื่อนๆในบ้านหน่อยครับ
อยู่ในตลาดขออาศัยสถานที่แม่ค้าขายส้มตำค่ะ
นอกบ้านก็เยอะ
สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีบอส สวัสดีเพื่อนๆบ้านนกอินทรีสวัสดีแขกทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาในห้องรับชมแมทเชิญวันนี้นะคะ
น่ารัก
วันนี้อยากจะบอกรักทุกๆคนนะคะ รักทุกคนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
รักทุกคนในบ้านนกแล้วก็เพื่อนๆที่รู้จักกันในวีสิงทุกท่านที่รู้จักกัน
จอห์นเช ถ้าเกิดใครที่
อยากบอกรักดังๆค่ะวันนี้วันแห่งความรักรักทุกท่านนะคะ
ยังไม่รู้จักนะครับนี่รองนะครับรองหรือว่าเป็น mentor อินนี่นะครับสำหรับทีม New Star New Superstar นะครับซึ่ง เพิ่งแสดงละครไปจบอาทิตย์กว่าๆนะครับละครพรหมลิขิตนะครับใครได้ติดตามใครได้ดูใครได้ไปฟังแล้วก็เห็นนะครับว่าผลงานของเป็นยังไงบ้างที่เรามารู้ว่าเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างใครเป็นคนคิดครับเนี่ยว่าจะเอาเรื่องนี้คอนเซ็ปต์เรื่องนี้ว่าเอาประมาณนี้ไอเดียมาจากใครครับเนี่ย อ๋อคุณเสือ
ไอเดียมาจากคุณเสือค่ะ ตอนแรกก็จับกลุ่มกันแล้วเนาะก็ว่าจะเล่นละครอีนี่ก็คิดไม่ออกมันตันไปหมดว่าจะเล่นเรื่องอะไรพอดีคุณเสือบอก
ครับ
เอาเรื่องพรหมลิขิตเอาละครที่มันกำลังฮิตอยู่ตอนนี้เขาว่าอย่างเงี้ยเราก็
กำลังดังอยู่เนาะประมาณนี้เนาะ
ไม่เคยดูเนาะก็ ไม่เคยดูละครเพราะว่าช่วงหลังๆไม่ดูโทรทัศน์เลยค่ะมีแต่จะผูกอยู่กับโทรศัพท์ผูกอยู่กับวีซิงนี่แหละค่ะ
อืม วีสิงใช่ไหมพอเลิกงานก็เข้าวีสิงเลยไม่ได้ดูละครนะ
ใช่ค่ะไม่ได้ดูละครเลยค่ะมีแต่ร้องเพลงแล้วทีนี้
อืม
เราก็เข้าไปใน YouTube ไปดูละครเรื่องนี้ไปดูเป็นตอนๆนะคะว่า
อืม ครับ
ใครจะแสดงเป็น ใครจะแสดงบทไหนเนาะ
ครับ
ก็ ที่แรกก็ว่าจะเป็น บท นางเอกอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่หน่องหรือว่าป้าออมแกแสดงบทร้ายไม่เป็น
อ
แกแบบไม่ร้าย
ื ม
<laughs> ก็เลยทีนี้ก็เลยรับบทร้ายรับบทแม่กลิ่นค่ะก็ให้บท พุตานแล้วก็บทกาลเกตให้พี่หน่องไป
อืม
ก็เขียนบทนะก็เขียนบทอีนี่ก็ไม่เป็นเนาะยังใหม่ยังเป็น mentor ใหม่ก็เลย ไม่รู้จะไปยังไงก็เลยเขียนบทยาวยาวมาก ทีนี้ เราทีมเราก็มีแต่คนสูงอายุเนาะก็
<laughs>
มันยาวไปมันก็พูดไม่ทันเข้าไปแล้วมันก็ นะคะเวลาเราร้องอ่านไปเงี้ย
อืม อืม
มันได้อยู่แรกๆพอไปกลางๆมันก็ลืมบทพูดอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้พี่ๆเขาเครียดเนาะก็ พี่หน่องก็เกือบจะถอนตัวนะ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> บอก ขอถอนตัวได้ไหม ใช่ทำไม่ได้ เราก็ ตอนนั้น ยังไม่มีตัวอย่างให้ดูคู่ที่หนึ่งยังไม่ปล่อยออกมาเราก็ยังไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
อืม อืม อืม
แต่พอคู่ที่หนึ่งปล่อยออกมาก็ พอเป็นแนวทางว่าจะเล่นไปยังไง แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ดีค่ะเพราะว่าอีนี่เขียนบทมันยาวไป
เขาท่องบทไม่ได้ปัญหาคือจำบทไม่ได้อืม
เขียนบทยาวไปถ้าเราจะพูดก็ต้องพูดใน
จริงๆ
บทพูดไม่ได้แล้วก็ต้องพูดในพูดท่อนสีน้ำเงินอ่ะ
จริงๆบอสจะพูดนิดนึงนะ เว ลาเราอ่านบทอะนะ เราไม่ต้องท่องคือเราแค่ทำความเข้าใจกับบทแล้วก็เรามาพูดในแบบของเราเองเลยคือถ้าเกิดเราไปท่องตามบท ตามบทสคริปต์เป๊ะๆอะมันจะยากให้เรามาดัดแปลงเอาเป็นเวอร์ชั่นภาษาพูดเรามันยุพินอย่างเงี้ยโอเคมากมันยุพินก็พูดไปตามสไตล์ของตัวเองเลยสำเนียงทองแดงอะไรก็แต่ก็พูดไปตามซึ่งมันออกมาแล้วจะเป็นธรรมชาตินะครับทีมของคุณนินนี่เนี่ยได้รับคำชมอยู่ 2-3 คนนะครับก็ ที่แน่คือแม่กลิ่นเนี่ย
ค่ะ
คำชมเยอะมากแล้วก็ยายกุยนะคำชมนะแล้วก็ มี เสือดำนะครับคำชมบ้างนะครับมีคำชมเยอะกว่านี้งานคนนี้ก็แล้วก็มี
ค่ะ
แม่หญิงแพรจีนนะบทแพรจีนนะที่ได้รับคำชมนะครับหมายถึงว่าแสดง
ค่ะ
กลมกลืนกับบทนะครับส่วนคนอื่นก็อาจจะมีติบ้างติดอะไรบ้างเพราะว่าเนาะก็เป็นปกติเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะไกลตัวนิดนึงแต่ที่แน่ๆ costume สวยมาก costume นี่สวยมากนะครับสวยมาก
ค่ะ
ป้าออมดูดีมากป้าออมเนี่ยเอาจริงๆใครนึกไม่ออกลองไปดูนะป้าออมเนี่ยแต่งออกมาแล้วดูดีกว่าที่แกดิวเพลงอ่ะหมายถึงเป็นนางเอกที่ไม่ drop เลยหมายถึงว่าดูดีมากดูสวยดูย้อนวัยมากสวัสดีทุกท่านนะครับนะไปดูก็เลยทำให้ว่าใครที่แต่งไม่เป็นใช้แสงไม่เป็นนะครับฝากน้องจ๋าไปดูด้วยนะป้าออมไว้ต่อไปที่ว่าอายุอาจจะเยอะแต่พอแต่งออกมาแล้วมันดูสดใสมันดูย้อนวัยมันดู เนียนกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะใครป้าออมสง่างามใช่มันดูสง่างามดูดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่แต่งไม่เป็นใครที่รับนางเอกแล้วกล้องยังมองภาพยังอะไรอยู่ลองไปศึกษาป้าออมว่าแกใช้วิธีไหนนะนี่บอสฝากคนนึงเพราะป้าออมแต่งออกมาแล้ว ดูสวยกว่าเวลาดิวเพลงปกตินะครับนะขอบคุณด้วยนะครับแล้วมีปัญหาอะไรหนักใจไหมในการทำงานหลายๆคนแล้วก็อาวุโสกันเยอะเนี่ยมันหนักใจไหม
คุณเสือก็มีความคิดว่าไปเชิญเกสข้างนอกมาช่วยอะค่ะพอดีคุณเสือเขาก็ไปติดต่อบอสอ้อยบ้านคอกม้า
อ่าฮะ บอสอ้อยมาครับ
บอสอ้อยก็ตกลง
อืม
ตอนนั้นยังไม่ได้เชิญบอสอ้อยเข้ากลุ่มไลน์นะคะก็ทำดูก่อนความสามารถตัวเองแต่มันก็ยังไม่ลงตัว ก็เลยดึงบอสอ้อยเข้ากลุ่ม
ครับ
คืนเดียวรู้เรื่องทุกบท <laughs> คืนเดียวบอสอ้อยมาคืนเดียว
บอสคิด บอสว่าอย่างนี้นะปัญหาของพวกเราซึ่งพอเป็นภาษาพูดแบบ ย้อนยุคเงี้ย ยิ่งพอคุณหน่องยิ่งป้าออมอาจจะพูดยากนิดหนึ่งถูกไหมเพราะว่าเป็นคนแล้วต้องมาพูดย้อนยุคแต่ถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยนไปเป็นบทชาวบ้านปากจัดปากอะไรบางทีอาจจะเข้าปากคุณหน่องหรือแบบด่าผัวด่าอะไรบางทีคุณหน่องอาจจะถนัดก็ได้เพราะชีวิตจริงได้ใช้ไงบางทีมันเอาอะไรที่เป็นชีวิตเอาคุณพี่หน่องในสมมติด่าผัวที่ผัวแอบ ไป กินข้าวกับสาวอื่นข้างล่างลองใช้บทหน่อยซิว่าถ้าเกิดเป็นคุณหน่องคุณจะนองจะด่ายังไงอะไรเนี่ยบางทีคุณหน่องอาจจะด่าเก่งขึ้นมาได้ก็ไหนมึงไม่ได้กูทำนายังจะตายอยู่แล้วเนี่ยอยู่อยุธยาเนี่ยกูสาวปากใครกูไม่ได้ทำอะไรนี่ออกไปกินข้าว ลองหัดให้แบบใกล้ๆชีวิตจริงก่อนแล้วจะได้รู้ว่าอ๋อมันต้องเล่นอย่างนี้อารมณ์อย่างนี้อันนี้มัวแต่ห่วงบทบอสดูนะเหมือนคุณหน่องอ่ะบางที แก บทแกชะงักไปนิดนึงอ่ะเหมือนมัวกังวลกับบทมากไปแล้วก็ประมาณนั้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องว่าแว่นตาด้วยนะครับและเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เล่นแต่ถามว่า
ค่ะ
costume อะไรเนี่ยเอาอยู่นะการ acting เนี่ยเอาอยู่อยู่นะแต่ว่าแค่บทพอบทไม่ได้เนี่ย acting ก็ไม่ไปเข้าใจไหมครับคือบทนะมันสำคัญมากต่อให้คุณ acting ดีแค่ไหนเวลาคุณพูดแล้วบทคุณติดขัดบทคุณไม่เป็นธรรมชาติมันก็ทำให้การแสดงมัน drop ไปเลยนะครับไม่เข้าใจนะแต่ว่านะ เป็นเพลงแรกเลยที่ป้าออมไม่ได้ใส่แว่นอ๋อป้าออมมาโอเคป้าออมมาโอเคอยู่
ค่ะค่ะ
บทนั้นโอเคอยู่ป้าออมเอาอยู่นะครับก็แปลว่าปัญหาคือ
เปลี่ยนบทให้
ปัญหาคือ
เปลี่ยนบท
แบบเปลี่ยนบทใช่ไหมเปลี่ยนบทป้าออมใช่ไหมครับ
ที่แรกคนนี้จะเป็นกาลเกต
อือฮึ
แต่ต้องไปเป็นนางกลิ่น
อือฮึ
ไปเป็นนางกลิ่นแล้วทีนี้ก็ให้
ไม่ ไม่น่าเชื่อ
พี่หน่องมาเป็นกาลเกตนะที่แรก
อือฮึ
ทีนี้ มันยังไม่ลงตัวคุณพูดไม่ได้ยี่นี่เขียนบทยาวไปก็เลยพอดีบอสอ้อยเข้ามาจัดแจงให้
อือฮึ
ก็เลยให้บอสอ้อยเป็น
แปลว่าในชีวิตจริงนี่เล่นได้
แม่กา